สวัสดีครับ พบกับช่องส่องพระในบ้านกันอีกคลิปนะครับ วันนี้ชมเหรียญหล่อนะครับ เป็นหล่อโบราณ หล่อรูปเหมือนหลวงพ่อทอง วัดพระพุทธบาทเขายายหอมนะครับ เป็นหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับ ที่ออกที่วัดพระพุทธบาทเขายายหอม เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในครั้งนั้นก็มีออกกันอยู่ พร้อมกันอยู่สองพิมพ์นะครับ สามพิมพ์ ก็มีหล่อรูปเหมือนนะครับ แล้วก็จอบ จอบใหญ่ จอบเล็กนะครับ เป็นพระรูปหล่อ พิมพ์นี้ก็เป็นหล่อเหมือนนะครับ หล่อรูปเหมือน เป็นหล่อโบราณ เนื้อทองผสมนะครับ จัดสร้างด้วยกันก็สามเนื้อนะครับ สำหรับพิมพ์นี้ก็มีเนื้อเงิน สร้างอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ เนื้อนวะ สร้างอยู่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ แล้วก็ที่เห็นนะครับ เป็นเนื้อทองผสม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยุคนั้นอยู่ที่วัดพระพุทธบาทเขายายหอมนะครับ หลวงพ่อทอง ก็เป็นพระสวยนอนกล่องนะครับ สวยๆเลย ใต้ฐานก็จะมีชัดเจนนะครับ หลวงพ่อทอง บอกไว้ชัดเจน ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าจะมีต่อหนึ่งโค้ดนะครับ โค้ดนะ ใต้ฐานก็เป็นรันหมายหมายเลขนะครับ เลขอาราบิก ไม่มีอุดกริ่งนะครับ ขนาดก็พอสวยเลยครับคมชัดมากครับ จมูกสรพงษ์ต้องบอกอย่างนั้น จมูกโด่งนะครับ นะครับ ขาเบา ขาแป้ง ยังอยู่ครบนะครับ มีโค้ดตอกนะครับ ตัวนะ หนึ่งจุด สังเกตให้ดีนะครับ คมชัดทีเดียว สวยงามนะครับ เหรียญก็จะมีรอยตะไบนะครับเก็บรายละเอียดนะครับ มีตะไบ แล้วก็ตอกโค้ดหมายเลขนะครับ สวยๆเลยครับ ก็เป็นหล่อโบราณรุ่นแรกครับหลวงพ่อทอง วัดพระพุทธบาทเขายายหอม ซึ่งตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่วัดบ้านไร่นะครับ เป็นศิษย์เอกหลวงพ่อคูณแห่งวัดบ้านไร่ ตอนนี้ก็มา ที่วัดบ้านไร่ น่าเก็บน่าสะสมนะครับต้องบอกว่าเป็นยุคแรกหลวงพ่อทอง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ครับ สวัสดีครับ